อย่าเพิ่งทำสาคูไส้หมูนะคะ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้นะคะ เริ่มต้นจากการล้างเม็ดสาคูนะคะ ให้สะอาดนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมานวดแป้งสาคูนะคะ ด้วยน้ำร้อนนะคะ อันนี้คือน้ำร้อนเลยนะคะ คลุกผสมให้เข้ากันนะคะ ตามอัตราส่วนอัตราสูตรนะคะ พอได้ที่นะคะ พักแป๊บนึงนะคะ เราถึงจะนำไปห่อไส้นะคะทำไมนะคะเราถึงใช้น้ำร้อนในการคลุกแป้งสาคูนะคะ เพราะว่าตัวน้ำร้อนนะคะจะทำให้ตัวแป้งนะคะ สุกก่อนประมาณ 70% พอเรานำไปนึ่งนะคะ เม็ดสาคูก็จะใสสุกทั่วกันทั้งก้อนนะคะ ก็จะไม่เกิดวุ้นตากบนะคะ ที่เป็นตัวเม็ดสาคูที่ไม่สุกอะค่ะทำให้เกิดอาการท้องอืดเวลากินสาคูไส้หมูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คนทำสาคูไส้หมูควรรู้นะคะ